รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
อยู่กั่บทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองอีกครั้งนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว นี่ข้างๆเป็นพิธีกรหน้าใหม่ เราสั่งตรงมาจากเขาหล
ใช่ค่ะแบรนด์เขาหลัก่นะคะ
ั กนี เราอยู่กับชีต้าอันนี้ชีต้า
ค่ะ
ชีต้าเป็นใครบอกคุณผู้ชมไปสิ
ค่ะสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะชิต้านะคะเตชิตามุคาชานันท์นะคะเป็น Customer Relation Manager ของโรงแรม The Sands เขาหลักบายกะตะธานีค่ะใช่
ป่าพอดีวันนี้เนี่ยมาถ่ายรายการที่เขาหลักก็เลยแบบ ชวนชีต้ามานั่งคุยกันเนาะเพราะว่ามีหลายเรื่องในวงการท่องเที่ยวแล้ว ชีต้าเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแวดวงการท่องเที่ยวเดี๋ยวไว้ก่อนครั้งถัดไปเดี๋ยวก่อนเราค่อยมาอัปเดตกันเรื่องราวของเขาหลัก ว่าที่นี่เป็นยังไงคนเขา
ได้
มาเที่ยวเล่นกันเยอะขึ้นบ้างไหมแต่วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในวงการท่องเที่ยวเรื่องอื่นกันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะตอนนี้น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องวัคซีนเนาะที่เห็นแบบทุกวันเลย
ฉีดยังหนูฉีดยัง
ฉีดแล้วค่ะ 100% I'm vaccinated ค่ะ
อันนี้ฉีด5 เข็มหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> Side effect
เอ
จริงๆแล้วหนูเป็นคนผอมนะคะ
อ จริงๆแต่ก่อนอ่ะตัวเท่านี้เองนะ
ใช่จริงหนูตัวเล็กกว่าพี่การอีกนะคะจริงๆแล้วอะค่ะ
แล้วฉีดแรง
<laughs> Side effect ค่ะ
เนี่ยชอบบูลลี่แขกชอบบูลลี่
ใช
แต่ฉีด่แล้วพี่การก็ฉีดแล้ว
ใช่ค่ะ อ๋อโอเคเลยท่องเที่ยวได้เนาะ
ก็นี่ไงเพราะตอนนี้พอฉีดปุ๊บมันไปไหนมาไหนง่ายขึ้นแต่เดี๋ยวก่อนในช่วงนี้เห็นข่าวว่า
ใช่ สะดวก ใช่ข่าวเซเลบดารานะคะเนาะไฮโซบินลัดฟ้าจากเมืองไทยไป อเมริกากันแบบว่า
อเมริกาไปกันเต็มเลยเนาะ
พึบพับเลยใช่
ใช่เห็นแบบในโซเชียลอ่ะคนนู้นคนนี้ก็บินไปอเมริกาแบบไปฉีดวัคซีนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะ พอไปฉีดอ่ะแล้วเขาต้องทิ้งทอดเวลาแบบเพื่อรอเข็ม2แล้วเที่ยวยกเว้นจอห์นสันใช่ไหมที่แบบ
อื ม เข็มเดียวจบ
เข็มเดียวได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแบบเอ้ยคนบินไปแล้วโพสต์รูปแบบว่า
ใช่ แปะพลาสเตอร์
อะไรอย่างนี้
นะคะ
ก็เต็มไปหมดเพราะว่า อเมริกาเป็นประเทศที่ฟรีวัคซีนให้ tourist
<laughs> โอ้
แค่สมมุติว่าซีต้าไปใช่ไหม
ค่ะ
บินลงเครื่องสวยๆสะบัดบ๊อบ หนึ่งทีเดินเข้าเต็นท์เขาจะเขียนไว้เลยตรงนี้เป็นแบบ แล้วมันหาง่ายเขาบอกทุกที่เดินไปตรงไหน
อื
บางเมืองเนี่ยในสนามบินมีเลย
ม
ก็คือเรา
ง่ายมาก
ก็คือแค่แบบเฮ้ย
เขาสนับสนุนจริงๆเลยเนาะแบบ
ใช่คือวัคซีนเหลือเยอะมาก
ให้ ค่ะ
แล้วก็อยากให้เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะอเมริกาแบบก่อนหน้านี้เห็นปะล่ะติดวันหนึ่งกี่คนเนี่ยแล้วอยู่ๆแบบ
ใช่ เขาก็มาแรงแซงทางโค้งทุกคนเลย
ปูพรมพึบเดียวแต่ก่อนติดวันละเท่าไหร่นะเป็นแสนเนาะ
เป็นแสน
ปูพรมพึบเดียวตอนนี้อเมริกากลับมาใช้ชีวิตปกติดังนั้นเนี่ยเขาสนับสนุนให้เป็นสังคมที่
อืม
มีการฉีดวัคซีน ใครที่เข้ามาไม่ต้องชาติไหนได้หมดมาจับฉีดวัคซีนหมดเลย
ใจดีจริงๆนะคะ
เราก็จะเห็นว่าคนจากทุกที่เลยรวมถึงบ้านเราก็แห่แหนกันไป
ใช่ น่าไปนะคะน่าไปอยู่จริง
เอามีวีซ่าปะล่ะ
อืมยุโรปยังได้นะคะแต่ว่าอเมริกานี้ยังไม่ได้เลย
วีซ่าอเมริกาตอนนี้ใครมีไปเลยนะ ไปฉีดได้เลย
โชคดีเลยเนาะแบบไปได้เลยใช่ไหมคะ
เหมือนพี่ไงพี่ก็แบบว่ามีวีซ่า10
การ
ปีใช่ไหมคือจริงๆจะ
โชคดีโชคดี
ก็คือไปก็ไปได้แต่แบบติดนู่นติดนี่เลยแต่ยังไม่ได้ไป
รอก่อน
แต่ไม่ได้มีแค่อเมริกานะชิต้ารู้เปล่า
เหรอคะมีที่อื่นอีกเหรอคะนอกจากอเมริกาแล้ว
มี
ยังมีทางเลือกอื่นอีกอืม
นะหลายคน บอกว่าพี่การวีซ่าคิวทำวีซ่าอเมริกาตอนนี้ยาวไปถึงมีนาเมษาไม่ต้องกลัวค่ะที่อื่นมี
ใช่
อย่างเช่นในแถบทะเลแคริบเบียนอย่างเงี้ย บาร์เบดอส
<laughs> อืมฝั่งนู้น
แต่นึกถึงเนาะใครไกลไปไหมอะไรอย่างเงี้ยบาร์เบดอสบ้านเกิดริฮันน่าค่ะก็ฟรีวัคซีนให้นักท่องเที่ยวเหมือนกัน
ไม่ ใช่
มี ที่ในแถบมหาสมุทรอินเดียก็จะมีมอริเชีย
ใกล้ๆเรา อืม
สก็จะมีฟรีวัคซีนให้ tourist เหมือนกัน
ค่ะ
รวมถึงหลายประเทศที่ ประกาศออกมานะแต่วัคซีนทิปมั่งไม่ทิปมั่งอย่างมาลดีฟอย่างเงี้ย
มาลดีฟเนี่ยกำลังจะว่าใช่มาลดีฟก็
มาลดีฟบอกมาเที่ยวบ้านฉันเดี๋ยวฉันให้วัคซีน2โดสอะไรอย่างงี้แต่ท้ายที่สุดตอนนี้ก็ยังถามเพื่อนที่อยู่มาลดีฟก็ยังนะ
เงียบ อืม
เช่นเดียวกันกับUAE ก็ประกาศก่อนหน้านี้ว่า ฉันจะให้วัคซีนนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็ ปรากฏเช็คไปเช็คมาดูไบบอกยังแต่ อะไรนะอาบูดาบีซึ่งเป็นเมืองของUAE
plan แล้ว
เหมือนกันอาบูดาบีบอกใช่เรากำลังพิจารณาอาจจะมีการให้ในเร็วๆนี้ให้อัปเดต
อืม ก็หลายๆประเทศเขาก็พร้อมเนาะพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ หรืออย่างยุโรปให้จนหมดไปแล้วต้องปิดอ่ะก็คือเซอร์เบีย
อืม <laughs> ใช่
เป็นประเทศในยุโรปที่
ประเทศแรกเลยที่ทำใช่
ใช่ก็บอกประกาศว่าอ่ะเราจะฉีดวัคซีนให้คนต่างชาติที่เข้ามาฟรีอะไรอย่างนี้ปรากฏคนแห่แหนไปเซอร์เบียกันจนเขาต้องออกมาประกาศว่า
พักก่อน
หมดพักก่อน
<laughs> พักก่อนนะคะตอนนี้
ใช่ก็มีหลายประเทศนะหรืออย่างมีข่าวล่าสุดอ่ะอันนี้ แต่ใครจะไปก็ไปฉันไม่ไป
ที่ไหนคะ
ฉันกลัวบาหลี
บาหลีอื
คืออินโดนีเซียมันคนก็ติดเยอะไงใช่ไหม
ม ช่วงนี้ใช่ ใช่
เขาก็บอกว่าเขาก็ฟรีวีซ่าให้นักท่องฟรีวัคซีน
เหมือนกัน วัคซีน
ให้นักท่องเที่ยวเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่อันนี้ก็ต้องเช็คนิดนึงเพราะว่าอินโดติดเยอะตอนนี้ เยอะเนาะ
ก็คือแน่นอนก็คืออเมริกา เนาะ
ใช่
แน่นอนที่สุดตอนนี้
แต่ที่แน่นอนก็คือคิวยาวเหยียดเลย
<laughs> วีซ่านะคะ
วีซ่าขอวีซ่าตอนนี้ยาวไป่ถึงแล้วนี่ก่อนที่เราจะถ่ายกันนะเนี่ยมีน้องคนหนึ่งที่เป็นช่างแต่งหน้าอีกรายการหนึ่งของพี่
ใช ค่ะ
นางก็ ไปขอก็ถูกปฏิเสธ
อืม
ก็คือไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะไม่ใช่ว่าจะแบบ
เนาะ ซึ่งปกติเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องวีซ่าอยู่แล้วนะ
ขึ้นชื่อใช่
ใช่ว่าแบบยากมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยากมากทุกคนไปขอ
แล้วพอมายิ่งตอนนี้อีกเนาะ
ใช่นี่แหละเป็นการอัปเดตข่าวสารเรื่องของวัคซีนที่ ตอนนี้ใครอยากได้วัคซีนทางเลือก
ใช่
ไปได้เลยนะอเมริกาเนาะ
ตั๋วพร้อมวีซ่าพร้อมก็
แล้วตั๋วถูกด้วย
ใช่อ๋ออ๋อไปนี่มีสายการบินไหนบ้างคะตอนนี้ช่วงนี้
โอ้ยเยอะแยะเลยตอนนี้เยอะแยะเลยที่เปิดทั้งจากภูเก็ต
เยอะแล้วใช่ไหมคะอืม
ก็มีจากกรุงเทพก็มี
อ๋อบินตรงจากนี่อืมใช่
ใช ก็มีแบบบินเข้าลอสแอนเจลิสก็ได้แต่คนนิยมไปฉีดกันที่
่
อะไรนะนิวยอร์กพี่เห็นหลายคนที่ไปนะคือบินไปฉีดที่นิวยอร์กกันนะฝั่งได้ทุกฝั่งเลยฝั่ง
แล้วก็เที่ยว
LA ก็ได้ฝั่ง เข้าซานฟรานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า flight จากบ้านเราอ่ะมีไปลง3เมืองนี้หลักๆก็คือซานฟราน
ค่ะ
LA แล้วก็นิวยอร์กแล้วตั๋วตอนนี้เหลือ
อืม
20,000 กว่า
โอ้ยถูกมากแต่ก่อนขาเดียวยังเกือบไม่ได้นะคะ
ใช่ แต่ก่อนจะแบบ
ไปกลับอืม
30,000 40,000อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ใช่ก็ถูกแล้วอ่ะเอาเป็นว่านี่เป็นข่าวสารเรื่องท่องเที่ยวเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อใครจะ
อ่า เนาะ
หาลองไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปฉีดด้วย
ถือว่าไปทีเดียวได้สองต่อเลย
ใช่
เนาะ
ก็ เดี๋ยวมาวันนี้เราเดี๋ยวพาชิต้าไปเที่ยวกันดีกว่า
ได้ค่ะ
เบรกหน้า
ที่ไหนเอ่ย
เราจะไปแถบแอฟริกาเหนือ
แอฟริกาเหนือถ้าหนูคิดถึงน่าจะทะเลทรายซาฮาราประมาณนั้นไหมคะ
เดาเหมือนมีการทำการบ้านมาก่อนแล้ว
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันถึงประเทศโมรอคโคค่ะ
เอ๊ะ <laughs>
ทิพยประกันภัยให้ลูกค้าเก่าต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 รับส่วนลดเบี้ยประกันทันที 20% แถมเลือกความคุ้มครองได้ตามใจจะเลือกค่ารักษาพยาบาลหรือชดเชยรายวันสูงสุด 5,000 บาทลูกค้าเก่าหรือใหม่ก็ได้รับความคุ้มครองจากการแพ้วัคซีนโควิด -19 เบี้ยเริ่มต้น 120 บาทโทร 1736 หรือ tipinsure.com ผู้ซื้อควรศึกษารายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย กลับมาเมาส์กันต่อค่ะ วันนี้เราอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องโมรอคโคให้ชิต้าฟัง
น่าไปมากเลยนี่เราอยู่ธีมได้นะคะเนี่ยเมือง
เออ
มันมีเมืองสีน้ำเงินด้วยใช่ไหมคะถ้าโมรอคโคหนูก็จะคิดถึงสีฟ้า
ตายนางมีการบอกว่า
สีน้ำเงินประมาณนี้ไหมอ่ะ
เชฟชาเวนชื่อเมืองเชฟชาเวน
ใช่ไหม อืม เชฟชาวเวน
ใช่ แต่ก็
ได้ไหมคะ
มีเมืองอื่นด้วย ไม่ได้เชฟชาเวนอย่างเดียว มีเมืองลาบัตที่แบบฟ้าขาว
อ่า
ถ้าเมือง่
ใช่ใช
มาราเคชก็จะเป็นสีเนี่ยสีส้มอิฐเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
โอ้สวยนะคะ
เมือง เมกเนสจะเป็นสีเหลือง เมืองเอสเวล่าจะเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเขายากมากเลยเนาะ
ใช่ มันจะเป็นแบบว่า
เมืองแห่งสีสันเลยนะคะเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ย
ประเทศแห่งสีสันแต่ว่าโดยภาพรวมคนก็จะรู้กันว่า โมรอคโคเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นมงกุฎของแอฟริกาเหนือ เพราะมันอยู่บนสุดไง
ข้างบนเลยใช่ไหม
เออนี่ถ้าเกิดหนูดูตามแผนที่เห็นว่ามันจะอยู่บนสุดของทวีปแอฟริกาเหนือ รอบๆก็จะเป็นแอลจีเรีย
เรียสเป
ด้านซ้ายเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกด้านเหนือเป็นช่องแคบยิบรอลตาร์ข้างบนช่องแคบยิบรอลตาร์เป็นสเปน
น อืม
ข้างล่างก็จะแบบ เป็นติดทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ย
ไปมากหนูคืนอาจารย์หมดแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ประวัติศาสตร์โลกอะไรภูมิศาสตร์โลก
ภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์เออ
<laughs> โอ้
ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบอยู่ชิดขอบเขาเรียกนะขอบซ้ายของมหาสมุทรของทวีป
นะ
แอฟริกาทางตอนเหนือ
กัน
อันนี้ตามภูมิศาสตร์เขาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
อืม ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีหลากหลายไหมคะ
หลากหลาย
ในประเทศเขาหมายถึงว่า มีทั้
หมายถึงหลากหลายผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
งผู้คนทั้งสภาพอากาศสภาพเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้ถ้าภูมิประเทศแบบนี้คือหลากหลายแน่นอน
อ่า
เนื่องจากว่า ฝั่งที่อยู่ทะเลทรายซาฮาราก็จะร้อน
ค่ะ
เทือกเขาแอตลาสก็จะมีหิมะก็จะหนาว
ประเทศเดียวได้หมดเลยนะ
ฝั่ง ชายขอบด้านบนที่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับมหาสมุทรแอตแลนติกก็จะเป็นแนวแบบทะเลทะเล
ค่ะ อืม
mood ก็จะเป็นแบบ นึกออกไหมมีไร่มะกอกมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่น้ำมันมะกอกเขาดังนะคะออร์แกนใช่ใช่
ใช่เออก็จะเป็นประเทศที่อย่างที่ชิต้าตั้งข้อสังเกตมีความหลากหลาย
เนาะน่าไปมาก
ในเมื่อภูมิประเทศเป็นอย่างนี้ ภูมิทัศน์เอยแล้วก็ความหลากหลายทาง landscape หลากหลายทางเรื่องดินฟ้าอากาศก็จะตามกันมาอะไรอย่างเงี้ย
น่าไปมากจริงๆอะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย
อ่ะ
วีซ่าต้องใช้ไหมคะ
ใช้
<laughs> ใช่ไหมวีซ่าเออ
ถ้าคนไทยจะไปเที่ยวต้องทำวีซ่าด้วย
อืม
แต่ถามว่ายากไหมไม่ยากไม่ยากเหมือนอเมริกาที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ก็คือว่า
ใช่
ใช้เวลา process เนี่ยประมาณ 7 วัน เพราะว่า
ไวมาก
ตัวโมรอคโคเองเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเปิดกว้างสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม
คือการท่องเที่ยวเป็นเสาเข็มหนึ่งของเขาอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็welcome ไง เหมือนแบบอาชิต้าอยากไปทำไม่ต้องมานั่งตรวจใน statement มีเงินเท่าไหร่มันมีญาติอยู่ที่นู่นไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องกลัวเลยเลยใช่ไหมคะไปง่ายนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ขอแค่มีตังค์จ่ายค่าทัวร์ไปเที่ยวเป็นอันจบอะไรอย่างนี้ดังนั้นวีซ่าต้องทำแต่เป็นเรื่องง่ายมาก
<laughs> พกเงินไปนะคะ
ก็ใช้เวลาน่าจะไม่เกินอาทิตย์
เนาะ
ก็ได้ไปเที่ยว
ไวรอบไวใช่
ใช่
ไปยังไงเพราะว่าดูเท่าที่พี่ฟังพี่การบอกเนี่ยมันติดหลายที่มากเลยอะ
ไปยังไง ใช่
ซึ่งเราจะไป
แต่ประเด็นคือว่าความที่มันอยู่สุดขอบของทวีปแอฟริกาเหนือ
ลง อันไหนยังไงได้บ้าง
มันจึงไม่มี flight บินตรงจากกรุงเทพ
อ่าไม่มี direct flight เลย
เราต้องไปต่อมันมีให้เลือกประมาณ 3-4 สายการบินน่ะ
เยอะอยู่
จะต่อที่โดฮาก็ได้จะต่อที่ดูไบก็ได้ จะต่อที่อาบูดาบีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องไป
อืมก็จะเป็นโซนนั้น
หรือจะไป base ในยุโรปแล้วก็ค่อยบินมาแอฟริกาเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยการบินไปที่ โมรอคโกจึงค่อนข้างนานพี่ถ้าพี่การจำไม่ผิด15-16 ชั่วโมง
อุ้ยน้องๆแบบเหมือนไกลอยู่นะ
อ๋อเพราะว่ามันไกลมากใช่เราบิน
เพราะยุโรปอะถ้าบินนี่ไปยุโรป 13 ชั่วโมง
อ๋อมีครั้งล่าสุดพี่บินอย่างนี้ครั้งล่าสุดพี่บินกรุงเทพอิสตันบูลประมาณ10
อ่า
พอ10ปุ๊บพัก transit แล้วจากอิสตันบูลบินต่อไป
ค่ะ
Casablaca นี่ชื่อเมือง
ใช่ต้อง Casablaca พอพูดแค่ชื่อเมืองก็รู้สึกเซ็กซี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ คาซาบลังกา
มีการสะบัดไหล่ค่ะ มีการสะบัดไหล่นี่
แบบว่า
ฉันไม่อยากเมาเลยคนที่รู้จัก Casablaca เนี่ยแปลว่าต้องมีอายุนะ
อ๋อหนูก็ชอบ40บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่งั้นจะไม่รู้จักไง
ใช่
เดี๋ยวก่อนเบรกก่อนตรงนี้ว่า
ใช่
Casablaca แล้วนะแต่ว่าการเดินทางก็จะเป็นอย่างเงี้ยจะไปจากตรงไหนก็ได้แต่ไปจบที่
อืม
Casablaca เนื่องจากเป็น
อื
hub ของเรื่องการบินเข้าไปที่นี่แต่
ม
Casablaca ไม่ใช่เมืองหลวง
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
หนูคิดว่าเมืองหลวงถูกไหม
ใช่เพราะว่ามันถึงถ้าพูดถึงเราก็จะนึกถึง
Morocco เราก็จะนึกถึงคาซาบลังกา
ใช่คาซาบลังกาใช
เดี๋ยวค่
่
อยเฉลยว่าเมืองหลวงของเขาคืออะไรแต่นี่คือวิธีการเดินทางวีซ่ารู้ไปแล้ว
วีซ่าได้สายการบินได้
การเดินทางรู้ไปแล้ว อยากรู้อะไรอีก
สภาพอากาศเลยค่ะหรือว่าช่วงไหนไม่งั้นเดี๋ยวแพ็คกระเป๋าไม่ถูกนะคะ
สภาพอากาศ ที่น่าไป
everyday everyday is runway ไม่ได้นะคะจริงๆต้องเตรียมพร้อม
นี่เพื่อนเพื่อนฉันไปเที่ยวก่อนโควิดเว้ยปรากฏว่า
ค่ะ
คือช่วงที่ไปเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ควรจะหิมะตกแรง
อืม
ปรากฏว่าอากาศมันคงเปลี่ยนนะเนาะนางไปเดือนเมษาซึ่งควรจะเป็นสปริงแล้วอะแล้วบนแอฟริกาเหนือปกติอะเมษาพอพี่การไปทุกครั้งอะ
ค่ะ
เมษาพฤษภา
อากาศดี
แต่งตัวชิลแล้วนะแต่งตัวแบบ สบายแล้วอะไรเงี้ยปรากฏปีก่อนที่ปีจะมีโควิดอะปีก่อนที่จะมีโควิดหิมะตกแรงท่วมเมืองต้องไปซื้อของ
ค่ะ ซื้อโค้ทซื้อบูทกันใช่ไหมคะโอ
เสื้อกันหนาว เอาดาบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้แต่
้ ง่ายเนาะเพราะ
เดือนที่เป็นช่วงที่ดีสำหรับการไปเที่ยว Morocco ก็คือช่วง เมษาพฤษภา หรือไม่ก็เมษาพฤษภามิถุนาได้
นั่นหมายถึงว่าถ้าไปช่วงนั้นเนี่ยไปได้ทั่วเลยใช่ไหมคะตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยเหรอ
ใช่
ซึ่งก็คือจะไม่เจอมรสุม
แล้วก็โดดไปอีกทีนึงก็จะเป็นกันยาตุลาอะไรงั้นไปเลย
อืม อื
ไม่งั้นถ้าไป summer คือมันร้อนมากแล้วถ้าเกิดเราเข้าซาฮารา
ม ร้อนจริงจังเนาะ ใช่แค่ได้ยินชื่อนะคะเหมือนเราเห็นในหนังเนาะ
ละลาย เออ เออก็จะร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีสองช่วงที่แบบว่าเหมาะที่จะไปท่องเที่ยวแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ทั้งปี
น่าไปจริงๆนะเนี่ย ฉาจังเลยอ่ะ อืม ทั้งปีเลย
ก็คือต่อให้เป็นช่วง summer โอเคมันร้อน แต่ก็
ก็เหมือนหลบหลีกเมืองเอาใช่ไหมคะเลือกเมืองเลือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออไม่ได้แบบว่าเออก็ไม่ได้ร้อนแบบว่าถึงขั้นแบบว่า
อืม
เหมือนในแถบตะวันออกกลางอยู่นะ50กว่าองศาเวลาร้อนนะอันนั้นคือร้อนจริงๆแต่อันนี้แบบ แต่ถ้าเข้าซาฮาราก็เอาเรื่องอยู่นะแต่เราก็ถ้าไปเมืองอื่นก็
ใช่ไหมคะเออเนี่ยว่าจะถามอยู่ตื่นเต้นแทนอ่ะ
ใช่ หรือถ้าหน้าหนาวอ่ะเตรียมเสื้ออุปกรณ์ไปพร้อมก็ไปเที่ยวได้เช่นกัน
<laughs> ใช่
ก็เขาก็ไปเที่ยวกันทั้งปีนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ซึ่งก็คือหลากหลายจริงๆนะเหมือนที่ตั้งคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยเนาะเพราะมันแบบ
อืม อ่า ใช่ ใช่เอ้ายังไม่ได้คุยกันถึงเมืองไหนเลยนี่เวลาหมดแล้วว่าเออใช่ไหมก็
ความ อื ม ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเบรกหน้ามาทำความรู้จักกับ Casablanca กันดีกว่าเมืองต้นทางของการไปเยือน
ได้เลยนะคะ
Morocco
Casablaca นะคะ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย กลับมาอีกช่วงหนึ่งของการพูดคุยในทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองค่ะวัน่นี้
ใช
เมื่อเบรกที่แล้วนะเราคุยกันเรื่อง Morocco
ใช่
หนูรู้จักหลายอย่างของ Morocco พอนะ
<laughs> หนูรู้สึกเซ็กซี่เลยค่ะแค่พูดแค่คิดถึงก็แบบรู้สึกแบบ
ทำไมมัน เดี๋ยว
เซ็กซี่แล้วว่า
นี่ ทำเป็นเหมือนอีแมนเลยพี่จัดกับอีแมนนะพอพูดถึงเรื่องสเปน hola อีแมนก็จะแบบว่าดิดดิ้งอย่างเงี้ย
ใช่ แค่พูดว่าโอล่ะก็รู้สึกแบบเซ็กซี่แล้วอะค่ะจริงๆ
พอ เสมือนนาง
สริตนี้
แบบว่าเอว 22อะไรอย่างเงี้ย
ได้จริงๆใช่
แบบว่าสะบัดเหมือนเอว20พอนะเล่นหูเล่นตา
ค่ะ
อ่ะเราปูพื้นกันเรื่องของ Morocco ไปแล้ว
ค่ะ
วีซ่าการเดินทางเอ่ยอะไรเอ่ย มาสู่เมืองที่เป็นต้นทางของการไปเยือน Morocco นั่นก็คือ
Casablaca
ยังไม่หยุด <laughs> ยังไม่หยุดทำ
นะคะ จริงๆนะหนังเขาดัง
ไมเป็นคนแบบนี้คนเขาเป็นกันทั้งเขาหลักไหม
อ๋อน่าจะค่ะ
นะ
ใช่ค่ะถูก
กินอะไรอ่ะคนเขาหลักกินอะไรทำไมแบบสะบัดไหล่อะไรอย่างเงี้ย
คิดมาดี <laughs>
อ่ะแต่เดี๋ยวถามชิต้าก่อนชิต้ารู้จัก
ใช่
Casablaca จากอะไรจากชื่อหนังหรือชื่อเพลง
หนัง ชื่อหนัง
ชื่อเพลงก็รู้จักใช่ไหม
เอสอะไรนะคะ นั่นแหละแต่ว่า
ถ้าร้องได้แบบว่าอายุเกิน60
ฮ่า
<laughs> เพราะว่าเพลงก็ดังหนังก็ดัง่
ใช เพลงก็ดังหนังก็ดัง
แต่ว่า หนังเนี่ย เขาไม่ได้ถ่ายที่ไอ้นี่นะไม่ได้ถ่ายใน Casablancas นะ
จริงเหรอคะ
เออเหมือนแบบใช้แบบเป็นชื่อนู่นนี่นั่นแต่โลจริงอ่ะเห็นว่าถ่ายที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
มาทำความรู้จักกับเมืองนี้ที่นี่เนี่ยไม่ใช่เมืองหลวงแต่ชิต้าก็คิดว่าเป็นเมืองหลวง
อืม ใช่เราจะเข้าใจเลยว่า Morocco Casablancas แน่นอน
ต้องเป็นเมืองหลวงแล้วยิ่งสายการบินทุกสายการบินบินเข้าเปล่า
ใช่ มันเหมือนเป็นเมืองแบบ
แต่ดูสิเห็นไหมนี่เรานั่งดูพอดีพี่ก็ให้ชิต้าดูบรรยากาศ
จุดศูนย์กลางเลยเนาะแต่ว่า
ของ Casablancas ไปด้วยถนนหนทางเป็นไงคะ
ยิ่งบิวนะคะบิวหน้าไปนะคะ
เออ
โอ
เนี่ยคือพอเห็นอะ
้ ต้นปาล์ม
ถนนหนทางก็ดีอะไรก็ดีรถใหม่ถนนนี่แบบเลี่ยมกริบเลยนะ
ใช่สะอาดนะคะดูสะอาด
อ่า ใช่แล้วทุกคนจะบอกว่าอันเนี้ย
เนาะ
น่าจะเป็นผลจากการที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง40กว่าปีไหมมันก็เลยทำให้การวางผังเมือง อะไรต่างๆนานาเนี่ย
เป๊ะ คล้ายยุโรปอืม
เออทำไว้ดีพอสมควรอะไรอย่างนี้ ร้านรวงในเมืองบรรยากาศก็จะเหมือนอย่างถนนเส้นเมื่อกี้เนี่ยคาเฟ่นี่ตะวางตัวเนี่ยเส้นเนี้ยอยู่ตามแนวแนวอย่างนี้เลยนะวางตัวเลยเพราะว่าเหมือนกับช่อง
ช่องเซลิเซ่ปุ๊บนะคะช้อปปิ้งไป
เออ ใช่คนก็เลยบอกว่าโอ้โหบรรยากาศเหมือนแบบช่องเลยอะเหมือนปารีสอะไรอย่างนี้อ่ะ
เนาะ
ผู้หญิงชุดเขียวๆนั้นดูสวยเนาะ
แต่ลมชุดเขา ชุดสวยนะคะ ผ้าเขาเนาะต้องแบบสีสัน
ไม่แล้วเขาก็ดูดีด้วยแล้วเขาก็ดูดีด้วยผู้หญิงชุดเขียวนั้น <laughs> นี่คือหนึ่งในสถานที่ถ้าเกิดว่าทุกคนมาถึง
ใช่ นะ
Casablancas ต้องไป
ปราสาทสีขาวใช่ไหมโบสถ์ใช่ไหมวิหารใช่ไหมมัสยิดใช่เขาเรียกสุเหร่าอา
มัสยิด สุเหร่าฮุสเซนที่สอง
สุเหร่านะคะ
สุเหร่าฮุสเซนที่สองเป็นสุเหร่าที่ ยิ่งใหญ่มากให้ชิต้าเดาว่าที่นี่จุคนได้กี่คน
โห คูณมังราชมังของเราไปสัก5 เท่าได้ไหมคะ
ราชมังได้เท่าไหร่ตัว
เท่าไหร่อะคะ
แล้วทำไมคำนวณจากราชมังแต่ไม่รู้ว่าราชมังได้เท่าไหร่
ไม่เคยดูบ้าง เพราะไม่ ไม่ก็หมายถึงว่ามันเห็นความยิ่งใหญ่ไงถ้าความยิ่งใหญ่บ้านเราหนูก็จะถึงแบบสนามราชมัง
เออ ราชมังอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้
โอ้
ยเฉพาะในตัวข้างในนะก็จะได้ประมาณ อาสิริรวมทั้งหมดลานด้วยอยู่ตรงลานด้วยอยู่
โหคุณผู้หญิงคนนี้เขายังสวยไม่สุดเลยนะคะเนี่ยสวยสวยไม่หยุดเลยนะคะ
สวยทุกมุมด้วย
ใช่ดูสิเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้ามากเลยอะค่ะ
<laughs> แล้วดูสวยทุกมุมเงาเงาก็ได้อะไรก็ได้พอ
<laughs> ใช่
อ่ะสุเหร่านี้เนี่ยจุคนได้ประมาณแสนคน
100,000 คนโอ้โห
ใช่ ก็คือถ้าวัดว่าสุเหร่าในโลกนี้เนี่ยตามที่ต่างๆในซาอุดิอาระเบีย
ยิ่งใหญ่มาก
ในปากีสถานในนี้ด้วยอันนี้เป็นอันดับ5ที่จุคนได้เยอะ
ยิ่งใหญ่จริงๆดูสิคะอลังการ
อ่า แต่ ยิ่งใหญ่มากอันนี้เราพูดถึงจุคนหนูว่าใช้งบเท่าไหร่
ไม่กล้าคาดเดาเลยค่ะ ไม่
หลักหมื่นล้านบาท
ไม่ทราบหมื่นล้าน
2-3 หมื่นล้านบาท
อุ้ยแต่มันสวยมากเลยดูสิคะเนี่ยดูความขาวของเขาเนาะแล้วตัดกับฟ้าสีฟ้าอากาศดีมากด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือว่าสุเหร่าเนี้ยมันเริ่มจาก
อืม
กษัตริย์ฮุเซนที่สองเนี่ยก็รู้สึกว่าเราต้องสร้างให้ยิ่งใหญ่ สุเหร่าเนี้ยต้องยิ่งใหญ่ที่สุดใน Morocco แล้วก็ อภิมหาโปรเจกต์นี้ก็เลยต้องเริ่มจากการถมทะเลถม ดินเนี่ยยื่นไปในทะเลเพื่อที่จะเตรียม
อืมกำลังจะถามว่ามีทะเล
ก่อสร้าง อันนี้มหาสมุทรแอตแลนติกไง
ตรงนี้ใช่มหาสมุทรแอตแลนติกอ๋อฝั่งชะ
ฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งแอตแลนติกฝั่งซ้าย
ดังนั้นมันจึงเริ่มจากการถมที่ไปในทะเลก่อน เพื่อที่จะปูทางในการก่อสร้าง ก็ใช้เวลาในการก่อสร้าง 6-7 ปี กว่าที่สุเหร่าแห่งนี้จะเสร็จแล้วก็
ก็นานอยู่นะคะอ๋อ
คือข้างในเนี้ยก็จะไอ้นี่ทุกอย่างเลยเขาเรียกอะไรอ่ะ หินอ่อน ไอ้ chandelier นู่นนั่นมาจาก
ลวดลายเขานี่คือแบบ
เป็นของดีๆ
สวยนะคะ
มาจากประเทศต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความ เทคโนโลยี เช่นว่า อย่างเช่นว่าสมมติมีแขกบ้านแขกเมืองมา เขาก็จะเปิดไอ้ข้างบนให้เห็นกระจกใสให้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ
rooftop เป็น glass ที่
เออ เออเป็นแบบให้เห็นฟ้าอะไรอย่างนี้
เหมือน glass house บ้านเราใช่ไหมคะอ๋อ
คือใช้เทคโนโลยีมาผสมกับแบบว่าลวดลายสถาปัตยกรรมแบบโมร็อกโก ซึ่งแบบว่ามีลวดลายเรขาคณิตลวดลายแบบ
เจ๋งนะคะโอ้
อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาผสานความเก่าอะความแบบ
ใช่
สมัยก่อนอะ
คือถือว่าเป็นสุเหร่าที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วมันทำให้มันดูยิ่งใหญ่
เพราะว่าเขาก็อยากสร้างให้มันยิ่งใหญ่ไงแล้วมันก็ยิ่งใหญ่จริง
อลังการ
แล้วตอนเย็นๆนะคนก็จะแบบไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่อะไรเงี้ย
นั่ง
ซึ่งคนเขาก็ยังมาละหมาดกันนะที่นี่ ดังนั้นตาม
คือมีเวลาละหมาดมีโซนละหมาดด้วยแล้วก็
ใช่ มีตามจุดต่างๆ ก็จะมีแบบว่าอาบน้ำละหมาดอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็เข้ามาละหมาดสำหรับที่นี่เนี่ยพิเศษตรงที่เป็นสุเหร่าน่าจะเป็นศาสนสถานเดียวในโมรอคโกที่เวลาคนที่ปกติเนี่ยต้องคนนับถือศาสนาอิสลามถึงจะเข้าได้ถูกไหม
อ๋อใช่ใช่ไหมเขาจะไม่ให้เข้า
อันเนี้ย ไม่ให้เข้า
ใช
อัน่เนี้ยก็จะให้คนศาสนาอื่นเข้าด้วยแต่สมมติชิต้าไปก็เตรียมผ้าคลุมผม
ค่ะ ก็คือเคารพสถานที่เขานิดนึงก็ต้องแต่งตัวใช
นุ่งกระโปรงยาวเหมือนพี่เห็นนะเมื่อกี้ก็จะแบบนุ่งกระโปรงยาวคลุมดูเสร็จแล้วชมสุเหร่ากั่นเสร็จแล้ว
่ ผู้หญิง ใช
ก็ออกไปชมเมืองเนี่ยชมเมืองเอาดูกันต่อใช่
ตลาดค้าขายเขาใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นเมดินาคือทุกเมืองในโมร็อกโกเนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าเมดินาเมดินาคือเมืองเก่า
แปลว่าเมืองเก่า
จากนี้ไปทุกเมืองของโมร็อกโก
โอ้ยดูงานไม้
ในเมดินาจะมีอะไรจะมีตลาด
งานหนังนะ
จะมีตลาดจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหมคะ อืม
ร้านขายของมีมัสยิด คือในเมืองเก่าก็จะมีแบบเหมือนแบบเป็นกำแพงเมืองล้อมรอบเนาะแล้วก็จะมีของขายมี โรงเรียนสอนศาสนา มีสุเหร่า
ก็คือเหมือนเป็นวิลเลจหนึ่งของเขาเลยเนาะแบบเมืองหนึ่ง
อะไรอยู่ในนั้น ก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ถ้าสมมุติว่า
สวยดีนะคะอ๋อ
คนไปแล้วอยากจะแบบซื้อของอะไรกลับบ้านแล้วอันนี้ก็จะเป็นรอบนอกเมืองเก่าออกมา
นอกกำแพงใช่ไหมคะอันนี้
นอกกำแพงเมืองเก่าออกมา ก็
ก็ขายของ
อันนี้เป็นบรรยากาศของเมือง Casablaca ซึ่ง
ก็มีเสน่ห์
มีทั้งโซนเมืองเก่า มีทั้งโซนเมืองใหม่
อื
โซนที่เป็นศาสนสถานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวเมืองอื่นสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทิพยประกันภัย
ม ได้ได้
ดรโบพลัสและก็สถานที่สวยๆแห่งนี้
นะคะโรงแรม The Sands เขาหลัก by กะตะธานี
สวยงามเนาะทุกมุมเลยดูแบบ
สวยงามใช่ค่ะเห็นไหมเข้าธีมนะคะฟ้าขาววันเนี้ย
เนี่ย โอ้จริง
ใช่
เดี๋ยวเมืองถัดไปอ่ะเป็นเมืองฟ้าขาวเมืองลาบัดอ่ะ
ธีมเรา โอ้สวยงามใช
เออค่ะแต่ก็ต้องขอขอบคุณชิต้าด้วยที่มาช่วย้พี่การเดี๋ยวครั้งหน้าอยู่กันต่อเนาะ
่ ได ค่ะมา ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ